โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนคุณอยู่ผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับคราวนี้อยู่กับการรีวิว skin ใหม่ของ Xeniel นะครับ Demonic Creation นะก็เป็นเซตเดียวกับตัวของเอลสูแล้วก็พวกโอเมนนะฮะก็วันนี้มาเริ่มที่การสุ่มกันก่อนนะฮะก่อนที่ไปดูการสุ่มเนี่ยก็มาดูเว็บที่ดอยใช้เติมเกมประจำก็คือเว็บเติมเกมนะครับเป็นเว็บเติม ROV ที่ปลอดภัยนะครับเชื่อถือได้เนาะก็เข้ามาตรงนี้กดคลิกที่โลโก้ ROV นะครับแล้วก็เลือกล็อกอินด้วย Facebook หรือ Garena นะครับก็ล็อกอินด้วย Garena แล้วกันนะฮะอ่าพอล็อกอินเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถเลือกเติมได้นะครับสามารถกดเติมผ่าน Shopeepay ก็ได้นะครับมีโปรโมชั่นให้ด้วยนะแบบได้โบนัส สองเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างงี้นะครับอ่ะก็กดไปเลยนะฮะห้าร้อยคูปองอะไรอย่างเงี้ยกดไปเลยนะชื่อ Doyser นะฮะอ่ากดตรงนี้ทำการชำระเงินนะครับนะครับมันก็จะลิงก์มาที่แอป Shopeepay ให้เนาะเราก็กดชำระเงินผ่านตรงนี้นะครับอ่ะประมาณนี้เป็นการเรียบร้อยนะฮะโอเคพอชำระเงินเสร็จคูปองก็จะเข้าไปที่ ไอ ดี เลยนะครับประมาณนี้เนาะไปดูการสุ่มกันต่อเลยก็ตอนนี้ดอยได้ส่วนลดมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคิดว่าน่าต้องเก็บไว้ใช้ในช่วงที่มันแบบแพงๆไหมค่อยกดลดเกี่ยววะอ่ะเริ่มเลยแล้วกันนะฮะปึ๊บยืนยันฮะ ติวติวตึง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  สองรอบท้ายเลยเหรอเราคือเราจะดวงไม่ดีใช่ไหม ไปครับ ห้าไม่ใกล้เคียงครับไปครับยี่สิบเก้าตอนแรกเราตีประมาณพันต้นๆนะพันต้นๆมาดูว่า skin นี้เราเสียเท่าไหร่ ไปครับ เฮ้ยได้แกรกว่ะแต่ก็มีแล้ว <laughs> อ่าห้าสิบเก้าคูปอง อืมยังฮะยังไม่ได้ใกล้เคียงอืมยังฮะเก้าสิบเก้าคูปอง ได้โปรไฟล์ไปร้อย อืม <laughs> สงสัยกูเหมากระดานแน่เลยว่ะโอเคไปถ้ากดลดตรงนี้เดี๋ยวว่าก็จะเหลือเจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเอ็ดคูปองเฮ้ยได้แล้ว โอ้ skin นี้โดนไปประมาณหกร้อยห้าสิบประมาณหกร้อยห้าสิบคูปองนะครับอันนี้ดอยขาดไปหนึ่งอันถ้ากดลดอีกหนึ่งก็จะประมาณเจ็ดร้อยนิดๆนะครับมาประมาณนั้นนะฮะเจ็ดร้อยนิดๆอยู่ที่ว่าเราได้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็อยู่ที่ว่าเรากดใช้สุ่มครั้งที่เท่าไหร่แต่ดอยเก็บไว้สองครั้งสุดท้ายนะก็เพื่ออ่าเป็นการ save นะครับมาประมาณนี้ ไปครับเดี๋ยวไปดูการรีวิวกันเลยดีกว่านะสำหรับ skin นี้นะครับ Demonic Creation นะนี่ เอ้ยร่างนี้เท่อยู่เหมือนแบบเป็นปีศาจเลยวะไปครับลุย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ของเท้าเกราะดีไหมเนี่ย ของเท้าเกราะมาให้หยานมันตีไม่เข้า มีตัวตีกายภาพทั้งสาม สามตัว ออกได้นะมีเท้าเกราะยอมไปรับซีซีแบบคิกซี่ไม่เป็นไรมั้ง แล้วว่าเทรดได้บางที ไปกันเจนเจน
Before we enter the next era, we must purge the world.
เขาทุบละ
Humans, you will have your answers soon.
Our Dragon Lane Tower is under attack.
สู้ยากยังไงหยานตัวมันง่ายง่ายโอเค
You have defeated an enemy.
คนห้าวก็ต้องตายนะครับบอกเลยเราเปิดแบบตึงๆอะซอลลิงมาที่แรกไปตึงๆ <laughs> เปิดแบบผมเน้นเน้นเอาแรงไป
This operation will reset the world.
Dragon has been defeated.
The reckoning is nigh.
แรงอยู่เดี๋ยวอย่าหน้าไปเติมรอวาร์ปไปก่อน <laughs> เจ็บปะหน้าเจ็บปะหน้าบอกเลยเจ็บปะหน้า
Nice assist!
An enemy has been defeated.
Our Dragon Lane Tower is under attack.
ว้าไปช่วยเพื่อน
You have defeated an enemy.
I'm coming เดี๋ยวกูลอย
An ally has been defeated.
ไม่ อุ้ย มึงแทงติดขี้เมื่อกี้ อะไรครับเนี่ยเหี้ยอะไรครับเนี่ยโลผมจะมาแล้วเมื่อกี้ผมโดนอะไรคือเทมันแทงติดขี้อะมึงใส่รูนรูนแทงห้อยขี้เหรอกูถามจริงไอ้เหี้ยคือเมื่อกี้ไม่ขี้ไม่ตายด้วยกูบอกเลยมันจะเหลือนิดนึงนิดนึงโอ้ my god เหี้ยแทงโคตรแรงเลยเยอะจะเหี้ยสี่ร้อยขึ้นเลขขี้มาเลยโอ้โหกูยอมก็ได้แหม
Our middle lane tower is under attack.
อะไรกันครับเนี่ยอาสี่แต่ใช้ skill ใช่แต่ว่าหมายถึงเมื่อกี้มันเลขคีขึ้นมาเลยมันไม่ใช่เลขธรรมดาเด้
You shall tremble in fear.
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
I see veins.
Double kill. An enemy has been defeated.
Our Dragon Lane tower is under attack.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
The Iron Defense Line has disappeared.
เอาวะสี่คิวแล้ววะ
โจมตีป้อมศัตรู
ความ last shot
Send in the
เลย
ของเรานี่มันอะไรกัน
Ballista.
แต่ว่าเรา late game มันน่าจะแพ้อย่างนะน่า ต้อง
Your team has destroyed a tower.
ให้เพื่อนๆจัดการอยู่ดี
Humans call us demons, but we are just fulfilling destiny.
มาแล้วคอลลิ่งกันมาแล้วรุนแรงมันหัวรุนแรง มันน่าได้
Ultimate.
ยังไม่ได้ว้าวะ
I'm on it. An enemy has been defeated.
โอเคใจเย็นใจเย็นผมมาแล้วผมมาแล้ว ตึงๆนะ
An enemy has been defeated.
ไปเร็วเพื่อนไม่ เยอะไป
Down. Your team has destroyed a tower.
พยายามแล้วเราพยายามจะดิ้นรนกับสถานการณ์นี้
Enemy double kill.
skill มาไม่ทันว่ะ
Before we enter the next era, we must purge the world.
Ultimate.
โอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรแรง โดนชุดเดียว
An enemy has been defeated.
โดนชุดหนึ่ง มันเกือบตุยเลยอะ แรงจัดๆเมื่อกี้
Humans,
แรงกับไม้ไม่ไหว ครับ
you will have your answers soon.
Your team has destroyed a tower.
Slayer has been defeated.
The reckoning is nigh.
โอ้โห ได้ครับออกไปดี ที่ผมอยากได้ตัด เลือดว่ะ
Your team has destroyed a tower.
แต่ผมจะต้องเอาตัดเลือดมาฆ่าไอ้นั่นจริงๆหรอ
This is not the wailing of death. The end is nigh.
An enemy has been defeated.
ครับโอ้มไปไป หนึ่ง
You have defeated an enemy.
ไปครับ
Nice assisting.
ไปครับผมขอผมขอทีนึงแล้วกัน
Double kill.
นี่กระโด โอ้มันมันบักผมได้ไม่งั้น นิดนึงขอทีนึงขอนี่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  ยอนจ๋า ขอแตะตัวหน่อย
Dragon and Slayer have evolved.
อ่าไม่ ไม่
You have been defeated.
สวย โตโร่ฆ่ามัน
An enemy has been defeated.
คุ้มไหมเนี่ยไอ้เจอลูกอะโคตรฟาวเลยเมื่อกี้จังหวะเนี่ยนี่คนหิวนะครับ Xeniel เป็นแทงแต่ใจใจ assassin
Ushers in a new era.
เฮ้ยฮาโยอย่างนี้ก็ต้องออกกับกันเวทอะเพราะเราแรงเกิน
Holy Dragon has been defeated.
ลุก จะใส่กันลุกผมมาแล้วไปครับอืม ไปครับไปครับอย่าไปหยอง จริงนะต้องรอแบบเพื่อนใกล้ตายกันนะแต่กลัวไม่ทันนะเมื่อกี้ กลัวแบบมันแบบเพื่อนแบบล้มไวเกินอะไรเงี้ย
Humans call us
อุ้ยเชี่ยโคตรแรงเมื่อกี้
but we are just fulfilling destiny.
โลเข้าหัวไปทีเกือบเกือบไปเกิด
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. My goodness. Your team has destroyed a tower.
อุ้ยเหี้ยไปเกิดเลย
Ultimate. Ultimate.
Humans,
Double kill.
will answer soon.
Your team has destroyed a tower.
อืมวับ
Onslaught.
เรียบร้อย
Defeated an enemy.
สวยๆฮะ ประมาณนี้กันนะสับการเล่น Xeniel offlane แบบ มีมมีมก็ยังมีจุดอ่อนเยอะอยู่นะสับ Xeniel แต่ก็แต่ว่าก็แรงแบบแรงตลกตลกดีเฮ้ยทำไปเล่นผมทำ damage ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ยี่สิบสอง ตลกอยู่ ครับก็ไปไงบ้างครับสำหรับการรีวิว skin ใหม่ของ Xeniel นะครับ Demonic Creation นะก็เป็น skin ที่ค่อนข้างจะสวยมากนะสำหรับคนที่อยากได้เนี่ย skin นี้ดอยสุ่มไปประมาณเจ็ดร้อยคูปองนะครับก็สำหรับ Xeniel ใน meta เนี่ยหลังจากปรับ patch ใหม่มาก็จะมีท่าหนึ่งที่ค่อนข้างจะดีขึ้นเนาะแล้วก็ passive เปลี่ยนใหม่ที่มันแบบว่าเป็นคอมโบมากขึ้นนะสามารถนับ cooldown ได้ไม่จำเป็นต้องตีสามครั้งนะครับข้อเสียคือ ดี พี เอส มันตกเนาะในช่วง late game มันอาจจะไม่ได้ดูเวอร์มากแต่ว่าจังหวะเข้าโดดเข้าไป burst อย่างเงี้ยจังหวะมันจะดีขึ้นนะเนื่องจากโล่แตกก็ยังได้ damage นะครับโล่แตกก่อนก็ได้รี passive ด้วยเพราะงั้นจะมี damage ค่อนข้างจะหลายต่อเนาะแต่ข้อเสียของ ulti คือตอนว้าไม่มีการ damage เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกลายเป็นโล่ของ Xeniel เพิ่มขึ้นมาแทนเนาะก็จะได้เรื่องของการแบบสร้าง damage จากโล่นะครับหรือในการรักษาเลือดของเพื่อนที่ใกล้จะตายได้ค่อนข้างจะง่ายกว่า patch ที่แล้วแต่ว่าในเรื่องของการเข้าไปนัว fight เล่นคู่กับพวกฟอร์เรนบัตเตอร์ไฟหยานอะไรเงี้ยอาจจะไม่โหดเท่าแต่ก่อนนะแต่ดอยมองว่ามันก็เล่นง่ายมากขึ้นนะสำหรับ Xeniel นะครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวนะฮะครับการเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน